ชาวบ้านสามเหลี่ยม ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี นำภูมิปัญญาดั้งเดิมมาปรับใช้กับการเกษตรสมัยใหม่ ด้วยการเก็บจอกแหนที่ปกคลุมหนองน้ำที่ขุดไว้ในพื้นที่สวน มาใช้คลุมบริเวณโคนต้นฝรั่งหงเป่าสือกว่า 1,000 ต้นที่ปลูกไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน ลดการใช้น้ำและลดต้นทุนปุ๋ยเคมีอย่างยั่งยืน ทั้งนี้เนื่องจากในหนองน้ำที่ขุดไว้ในสวนมีจอกแหนขึ้นปกคลุมหนาแน่น จึงนำมาใช้ประโยชน์เป็นวัสดุธรรมชาติสำหรับคลุมดิน เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งหงเป่าสือชาวบ้านสามเหลี่ยม ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีบอกว่า ตนได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของจอกแหนที่สามารถเก็บความชุ่มชื้นในดินได้ดี และยังมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเมื่อย่อยสลาย จึงได้เก็บจอกแหนจากหนองน้ำภายในสวนนำไปคลุมบริเวณโคนต้นฝรั่งหงเป่าสือที่ปลูกไว้กว่า 1,000 ต้น ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความชุ่มชื้นของดิน แต่ยังสร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ต้นฝรั่งเจริญเติบโตแข็งแรง ให้ผลผลิตที่ดี และถือเป็นการลดต้นทุนโดยใช้สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ